ผมนครราชบุรีครับ ผมมีภาพมาอัปเดตเพื่อนๆได้ชมกันครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่สีครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคครับ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันดวงครับ เขียนว่าราชาแห่งฤกษ์ครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เป็นเนื้อทองแดงครับ สวยแบบฟีดเลยครับ ผิวแวบๆเลยครับ เล่นกับไฟเลยครับเนี่ย เล่นกับแสงนี่ครับ เห็นไหมครับ ผมจะซูมให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับเส้นสายหน้าตาหลวงพ่อนะครับ ผมชัดนะครับ ผิวดุดันมากตรงนี้ สวยสวยครับ สวยจริงครับ นี่ครับ ตัวหนังสือเห็นไหมครับ พื้นร่องเรียน นี่ครับ แวบนะครับ นี่ครับ ระวังหอหีบบนลิงเห็นไหมครับ มีติ่งเนื้อเกินเล็กๆตรงนี้ครับ แล้วตรงวอแหวนไหมครับ ตรงบนหัววอแหวนก็จะมีตรงนี้ครับ เป็นจุดดูได้เช่นกันครับ ครับ ข้างบนสระอีไหมครับ เห็นไหมเส้นวิ่งเส้นผ่านมาครับ แบบ ริ้วๆเหมือนมิดโกนเลยครับนี่ครับ เห็นไหมครับ สวยมากครับองค์นี้ และขอบตรงนี้นะครับ จะมีความลึกมาครับ จะขอบมาถึงพื้นเหรียญจะต้องคมชัดลึกแบบนี้เลยนะครับ ครับ ข้างนี้ก็จะคมชัดเหมือนกัน ซูมไปดูข้างข้างหลังนะครับ จะเป็นยันดวงนะครับ ด้านหลังนี้แบบนี้ครับ นี่ครับ ยี่สิบสิงหาราชาแห่งฤกษ์เวลาบ่ายสามโมงนี่ครับ การเจาะหูจะเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลยครับ ซูมไปดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ จะเป็นการตัดแบบนี้ครับ ตัดเกือบสุดนะครับ นี่ครับ ซูมไปดูข้างนะครับ นะครับ เกือบสุดตัดฉีกนี่ครับ สวยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีครับ ท่านใดพระไม่ต้องเอ่อสนใจองค์นี้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ ติดต่อทาง ไลน์ ดีนะครับ นคร อาร์ ซี ครับ N A A K O R N R C ครับ ฝากกดติดตามเพจทาง Facebook ด้วยนะครับ นครราชบุรีพระเครื่องครับ ผมมีคลิป มีภาพวิดีโอถ่ายสตูดิโอครับ สวยๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันได้เรื่อยๆครับ สวยมากครับองค์นี้ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ